ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture ช่องของคุณสำหรับข่าวสารล่าสุดและอัปเดตที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ซูเปอร์คาร์สมรรถนะสูง หรือเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยเราพร้อมนำเสนอเนื้อหาที่ลึกซึ้งและเจาะลึกที่สุด หากคุณรักรถยนต์เหมือนกับเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเทรนด์ใหม่ในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ AVTR 11 รถ SUV ไฟฟ้าแห่งอนาคตที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการยานยนต์ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดา แต่มันคือสุดยอดนวัตกรรมที่รวมพลัง ความฉลาด และความหรูหราไว้ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็น AVTR 11 ก็สร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ล้ำสมัยที่แตกต่างจากรถ SUV ทั่วไปตัวถังออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์เส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดอัจฉริยะ และมือจับประตูซ่อนอัตโนมัติช่วยให้รถมี ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง 0.279 ซึ่งเป็นหนึ่งใน SUV ที่มีการออกแบบลู่ลมมากที่สุดในโลก ใต้ตัวถังสุดล้ำนี้คือขุมพลังอันทรงพลังด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้พละกำลังสูงถึง 578 แรงม้าและแรงบิด 680 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.9 วินาที นี่คือ SUV ที่เร็วที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมอัจฉริยะ และระบบกระจายแรงบิดอัตโนมัติยังช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และควบคุมได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งหรือถนนขรุขระ และเรื่องของระยะทาง AVTR 11 มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 116 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้พิสัยการขับขี่มากกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เพียงพอสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่โดยไม่ต้องแวะชาร์จ และเมื่อถึงเวลาชาร์จคุณสามารถใช้เทคโนโลยี 800V Super Fast Charging ที่ช่วยให้ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 15 นาทีเร็วพอๆกับเวลาพักดื่มกาแฟ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงสุด ตั้งแต่ระบบไฟสร้างบรรยากาศที่ปรับได้อัตโนมัติ เบาะหนังวีแกนระดับพรีเมียมที่มาพร้อม ระบบทำความร้อน ระบายอากาศและนวดผ่อนคลาย และหลังคากระจกพาโนรามิกที่สามารถปรับความเข้มของแสงได้ตามต้องการ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Infotainment อัจฉริยะหน้าจอสัมผัสขนาด 15.6 นิ้วที่ขับเคลื่อนโดยหัวเว่ย Harmony ซึ่งรองรับคำสั่งเสียง การควบคุมด้วยท่าทาง และการอัปเดตแบบ OTA รวมถึงหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และ Head Up Display ที่ช่วยให้ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในระดับสายตา เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่ เรื่องความปลอดภัย AVTR 11 ก็ไม่น้อยหน้าเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ ระดับ 3 Level 3 Autonomous Driving ที่ใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะ 34 ตัวรวมถึงลิดาร์ เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร และกล้อง AI เพื่อช่วยให้รถสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านั้น AVTR 11 ยังรองรับ 5G Connectivity ช่วยให้คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สตรีมเพลง วิดีโอคอล หรืออัปเดตซอฟต์แวร์แบบเรียลไทม์ได้อย่างลื่นไหล และที่สำคัญ AVTR 11 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่มันคือก้าวสำคัญของเทคโนโลยีที่ยั่งยืน ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ด้วยดีไซน์สุดล้ำ สมรรถนะอันทรงพลัง เทคโนโลยีอัจฉริยะและแนวคิดความยั่งยืน AVTR 11 ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้าแต่มันคือการปฏิวัติวงการยานยนต์ แล้วคุณล่ะคิดว่า AVTR 11 จะเป็นอนาคตของรถ SUV หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Culture เพื่อรับชมคอนเทนต์รถยนต์สุดล้ำก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า